สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Crypto Update ครั้งพบกับผมเต้ เดี๋ยววันนี้ไปลองดูกันดีกว่านะครับ ว่าผมมีอะไรดีๆนำมาฝากเพื่อนๆกันบ้างพร้อมแล้วแล้วก็ไปรับชมกันเลย สำหรับสัปดาห์ก่อนที่เราวิเคราะห์ไว้นะครับว่ามีโอกาสที่กราฟน่าจะลงมาให้เราได้รับของกันสรุปแล้วว่าติดอยู่แค่ put option นะครับหลังจากนั้นตลาดเนี่ยไม่ให้โอกาสสำหรับคนที่พลาดการรับของนะแล้วก็พุ่งกลับขึ้นไปด้านบนนะครับจริงๆแล้วต้องยอมรับว่าสัปดาห์ที่แล้วเราค่อนข้างจะต่อรองกับตลาดนะเพื่อให้จุดได้ปลอดภัยสำหรับเพื่อนๆนะครับในการเข้า position ครั้งใหม่นั่นเองแต่แน่นอนครับว่าถ้าเกิดว่าใครเชื่อการ predict และวิเคราะห์สำหรับการมอง call และ put option เนี่ยก็คงจะเริ่มรับของนะครับตรง rebound ครั้งแรกเลยนะและหลังจากนั้นนะครับก็พุ่งทะยานไปต่อเนื่องนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่เราวิเคราะห์เส้นสีฟ้าเนี่ยมันก็ค่อนข้างตรงนะเพียงแต่ว่าไอ้จุดที่มันลงมากรอบเขียวเนี่ยเป็นจุดสีเหลืองนะครับแล้วกราฟเนี่ยวิ่งตามเลยนะ จริงๆเนี่ยเดี๋ยวจะวิเคราะห์ให้ดูอีกครั้งนะครับแต่ว่าที่คิดอย่างเงี้ยแล้วพูดถูกเนี่ยเพราะว่ามี position นะครับ <laughs> ต้องขอโทษสายานุศิษย์ด้วยครับ <laughs> ก็นั่นแหละครับ ตามกราฟนะครับตามกราฟนะครับลืมบอกไปว่าเริ่มแบ่งรับนะก็อันนี้ได้ไม่เต็มไม้นะครับแต่ว่าก็ได้เล่นกับเขาด้วยนะครับ สำหรับใน time frame day เนี่ยมีโอกาสนะครับที่ยังวิ่งอยู่ในกรอบที่เป็น channel นะครับที่เป็น bear flag สำหรับการมอง long term นะครับซึ่งเป็นกราฟ day เนี่ยยังสามารถไต่กลับขึ้นไปได้นะครับก่อนที่จะทะลุลงมาข้างล่างเพื่อจะ retest อีกครั้งว่าที่ขึ้นมานั้นน่ะแข็งแรงจริงหรือเปล่านะครับในส่วนของฝั่ง Ethereum เองเนี่ยค่อนข้างจะพูดได้นะครับว่าสวยนะครับเพราะว่ากราฟไม่เหมือน Bitcoin แล้วก็เป็น Double Bottom อย่างที่เราวิเคราะห์ไว้อยู่พอสมควรครับอีกทั้งยังวิ่งอยู่ในกรอบของ Option ด้วยเป็นโอกาสดีนะครับที่จะให้เราได้รับของรวมถึงกราฟนะครับค่อนข้างมี potential ในการพุ่งค่อนข้างแรงนะครับเพราะงั้นคือหาจังหวะได้ดีเนี่ยก็สามารถที่จะเกาะเทรนตามไปได้นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยถึงกรอบในรอบของสัปดาห์ก่อนเรียบร้อยนะครับต้องมา predict กันต่อว่ารอบล่าสุดเนี่ยจะวิเคราะห์อย่างไรได้บ้างนะครับแนวโน้มไปอย่างไรต่อนะ ซึ่งภาพนะครับใน time frame day เนี่ยก็จะใกล้เคียงกันกับของ Bitcoin นะครับเพียงแต่ว่าพยายามที่จะยก low นะครับก็จะเห็นได้นะครับว่าที่เราวิเคราะห์ไว้เนี่ยว่าต่อให้ตลาดจะทุ่มสุดๆแล้วเนี่ยจุดที่ต้องไม่พลาดนะครับเพื่อจะได้กลับเป็น continue uptrend เนี่ยจะต้องอยู่เกินกว่า 3,000 ซึ่งตลาดนะครับก็ลงมาไม่ถึงนะแล้วก็ยังอยู่ในช่วงของ bullish จัดๆนะครับก็ยังมองได้นะครับว่าอยากจะทำเป็น high low นะครับยกขึ้นไปอยู่ดีนะ ก่อนเข้าคลิปนะครับจะต้องมาวิเคราะห์ฝั่งของ CME ในวัน settlement ในช่วงของวันที่ 5 ซึ่งเป็นวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ settlement อยู่ในช่วงของ 67755 นะครับและฝั่งของ Deribit นะครับจะ settlement อยู่ในช่วงของ 66921 เห็นได้นะครับว่าการ settlement ในช่วงของวันศุกร์นะครับสามารถ predict และเล่นในช่วงของเสาร์อาทิตย์จันทร์ได้นะครับราคาเนี่ยก็มักจะต้องปิดตามของ CME นะครับซึ่งรอบนี้ CME เนี่ย 67,000 มากกว่านะครับแปลว่าตลาดเนี่ยจะ predict ว่าในช่วงวันหยุดมีโอกาสที่ราคานะครับจะแตะเกินกว่า 67,000 ได้นั่นเองนะครับ ก่อนเข้ากราฟปัจจุบันครับ การวิเคราะห์ฝั่งของ CME และ Deribit ในช่วง Sentiment สำหรับ Option จะมีตัวเลขนะครับ ดังนี้นะ เริ่มจากวันศุกร์มาเป็นวันเสาร์ตอนเที่ยงคืน ราคาต่ำสุดอยู่ในช่วงของ 67358 และหลังจากนั้นนะครับ ราคาปัจจุบันที่เคยสูงที่สุดนะตอนนี้ ซึ่งมาปรากฏในวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ก็จะอยู่ในช่วงราคา 72797 ทำให้เห็นได้ว่าการดู sentiment ของ CME และ Deribit เนี่ยยังสามารถใช้ได้ และเป็นตัวมองตลาดอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะสามารถใช้วิเคราะห์ได้ แต่ปัจจุบันราคาเนี่ยจะสามารถไปต่อได้หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวลองไปวิเคราะห์พร้อมกันในรอบสัปดาห์นี้ครับ สำหรับรอบสัปดาห์นี้ที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่าตอนแรกนะครับเราวิเคราะห์ไว้เลยนะว่ามีโอกาสที่จะลงมากรอบเขียว แต่ปัจจุบันมันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ยังติดในโซนของ bullish อยู่นะ ก็จะเห็นได้ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยมี hidden bullish divergence นะครับ เกาะมาด้านล่างด้วยนะครับ และก็มีแนวโน้มว่าอยากจะให้กราฟขึ้นไป ในสัปดาห์ก่อนเราวิเคราะห์ไว้สำหรับเส้นฟ้าเนี่ยผมไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ ผมแค่ยกกลับขึ้นมานะครับ จากโซนด้านล่างขึ้นมาด้านบนให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อที่จะได้บอกว่าจริงๆ แล้วเนี่ยเราก็ยังเชื่อในการขึ้นอยู่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้รู้ low ที่แท้จริงนะครับว่าจะสามารถ rebound กลับมาได้ตรงไหนนะแต่แน่นอนว่าอย่างที่บอกนะครับว่าตรงนี้มีเรานะครับก็เดี๋ยวดู position นะครับตอนนี้ยังถืออยู่นะก็ต้องลุ้นกันว่าจะหลุดกรอบหรือเปล่านะครับตอนนี้ stop profit ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็รอดูว่าตลาดจะใจดีให้เราไปต่อหรือเปล่านะครับผมก็ไม่ได้เต็มไม้นะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยถ้าตลาดกลับตัวเนี่ยแล้วผมเห็นเนี่ยก็ต้องมีเรานะครับ <laughs> ลองดูกัน รอบสัปดาห์นี้นะครับสีฟ้านี่คาไว้ก่อนเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราก็คิดว่าจะไต่ๆกลับขึ้นมานะโอเค รอบนี้อาจจะไม่ใช่ low ล่าสุดที่เราคาดหวังนะครับเพราะว่าของถูกย่อมดีเสมอนะครับแต่แน่นอนตรงปัจจุบันเนี่ยมีการต่อสู้ของราคานะครับและกรอบแดงเนี่ยจะเป็นกรอบที่เคยเป็นแนวต้านนะครับซึ่งตอนนี้กลายเป็นกรอบ sideway อยู่นะต้องลองวิเคราะห์กันอีกครั้งว่าจะสามารถไต่กลับขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับซึ่งจากที่เห็นนะครับว่า all time high อยู่ช่วงของประมาณ 73,000 หรือ 74,000 นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่ามองเป็นเป้า TP Bull Flag เนี่ยจะอยู่ที่ช่วงของ 75,000 มีโอกาสที่ตลาดนะครับอยากจะทำ new high เพื่อทำ divergence นะครับแล้วก็ค่อยลงยับยับอีกครั้งหนึ่งนะแน่นอนว่า Bitcoin ยังไม่จบเพียงเท่านี้แน่ๆนะครับเพียงแต่ว่าปัจจุบันในภาพกว้างนะครับหรือ macro เนี่ยเราจะต้องคาดหวังการลงอย่างรุนแรงนะครับเพื่อเป็นการสลัดของก่อนนะครับแล้วค่อยกลับไปดันขึ้นมาใหม่นะแน่นอนว่าปัจจุบันเนี่ยมีการลงและย่อเป็นระยะ แต่ว่ายังไม่รุนแรงอย่างที่เราคาดหวังไว้นะครับมีโอกาสที่ตลาดเนี่ยจะลงมา test ที่กรอบด้านล่าง และไม่หลุดกว่า 69,000นะครับแล้วก็อาจจะ rebound กลับขึ้นไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าตลาดคิดอยากจะทุ่มลงมา เพราะว่าต้องยอมรับว่าการขึ้นครั้งนี้ก็ขึ้นค่อนข้างจะแรงนะครับแล้วก็ขึ้นเร็วด้วยนะทำให้เห็นได้ว่ามีโอกาสกลับมา retest นะครับที่แย่ที่สุดที่เป็นเข็มได้เนี่ยก็คือช่วงของ 65,000 หรือจริงๆแล้วเนี่ยเราจะวิเคราะห์ว่าเป็น low เดิมลงมา retest ก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็น bullish ที่แท้ true นะครับเรามองว่า การมอง channel ของการมอง trend line ตรงนี้จะไม่หลุดนะครับในรอบนี้นะ เราก็อาจจะมองในเส้นเหลืองก็ได้นะครับ 69,000เนี่ยก็อาจจะไม่หลุด แล้วก็จะเป็นการ stop ที่ previous low นะครับ ก็ลองดูและก็ทำ money manage เอา เพื่อที่จะได้วิเคราะห์นะครับว่าการรับความเสี่ยงและการ stop loss ของเราเนี่ยจะอยู่ตรงไหนได้บ้างนะครับ แต่แน่นอนเราวิเคราะห์ตาม option รอบสัปดาห์ที่ผ่านมา option ก็ไม่ได้ทำให้เราผิดหวังนะครับ ลงมาอยู่ในโซน option แล้วก็ขึ้นไปด้านบนด้วยนะ รอบนี้ option ปรับเพดานขึ้นและลงนะครับทำให้ gap เนี่ยมีความห่างมากขึ้นนะครับ ปรากฏว่าราคาของ option รอบสัปดาห์นี้ call option อยู่ในช่วงของ 72,000นะครับ 73777 นะครับสำหรับ put option อยู่ในช่วงของ 62,000 61915 และ real max pain อยู่ในช่วงของ 67846 จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดอยู่ด้านบนเนี่ยมีโอกาสที่จะมองลงได้เปรียบนะครับ เนื่องจากว่าอยู่เหนือ real max pain นั่นเอง แต่อย่างไรก็ดีนะครับ เราจะต้องวิเคราะห์ต่อว่า PA ชุดนี้เป็นอย่างที่เราคาดการณ์หรือเปล่านะครับ เพราะว่าปกติจะให้ตัวแทนของการมองลงเนี่ยเป็น scenario สีม่วงนะครับ แปลว่ามีโอกาสที่จะลงมา test ตรงกรอบนะครับ ถ้าเอาไม่อยู่เนี่ยก็หลุดทั้ง trend line ที่เป็นขาขึ้นในโซนกรอบใหญ่ด้วยนะครับ ที่เป็นสีขาวนะ ก็จะสามารถลงมา retest ได้นะครับ ก็สามารถทะลุนะครับ ลงมา test ได้ตั้งแต่ตอน 68,000นะครับ หรือ 67,500 นะครับ จนถึง Fibonacci นะครับ ตรงนี้จะเป็น 66,000 และ 65,000นะครับ ก็จะประมาณ 64,900 นะครับ ก็จะใช้เป็นทีละพันไปเลยนะ ว่าง่ายๆนะครับ แต่เกิดว่าตลาดคิดว่าตรงนี้อยากจะย่อหลอกหนึ่งครั้งนะครับ ก็อาจจะ rebound ขึ้นมา ถ้าเกิดว่าจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ดีมากๆ ที่จะทำให้เราตัดสินใจได้ดีมากขึ้น หลังจากที่มีการลงมา retest ก่อนนะครับ แล้วก็ rebound กลับขึ้นมาด้านบน เพราะว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่วิเคราะห์ต่อเนื่องว่าจะสามารถ break out และทำ new high ได้หรือเปล่านะครับ เพราะตรงนี้เป็น high ล่าสุดนะครับ ก็เรียกว่าถ้าเกิดว่าตลาดเกิดการพลิกผันขึ้นมาสีม่วงเบอร์ 2 นะครับ ที่ผมแตะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นการทำ lower high หรือว่า high ที่กดลงตาม Dow Theory นะครับ และเป็นจุดที่น่าเข้า position นะครับ เพราะว่าก่อนที่เราจะคาดหวังกำไรเราจะต้องรู้ก่อนว่าขาดทุนตรงไหนนะครับ ซึ่ง high ล่าสุดก็จะเป็นตัวบอกเราได้นั่นเองนะครับ และถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เช่นนั้นล่ะ เราหา divergence หรือหาสัญญาณกลับตัวไม่เจอตลาดเกิดการ break out ขึ้นมานะครับ ก็อาจจะมีการ follow ช่วงเล็กๆ ได้นะครับ แต่ผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ เนื่องจากว่าก็อาจจะมาติดที่ call option นั่นเองนะครับ อยู่ในช่วงของ 74,000 หรือ 73777 นะครับ ตามที่เราได้วิเคราะห์นะ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับ ตลาดก็จะต้องมีการขึ้นไป retest นะครับ เพื่อจะทำให้เห็นสัญญาณณจุดนี้นะครับ ว่าทำเป็น higher high นะครับ หรือว่า high ที่สูงขึ้นนั่นเอง และลงมา retest แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปหา TP bull flag ที่เราคาดหวัง และค่อยไปเกิด divergence นั่นเองนะครับ พูดเป็นตุเป็นตาเลยนะครับ กราฟมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างที่เราพูดเสมอไปหรอกนะ เพียงแต่ว่า การลงอย่างชัดเจนเพื่อให้ทุกคนนะครับสามารถเห็นในตลาดได้เนี่ยอาจจะต้องเกิด Divergence ใน time frame ใหญ่ให้ชัดเจนด้วย ปัจจุบันเนี่ยตลาดค่อนข้างมีแรงซื้อแรงขายที่support กันเยอะนะครับ ก็จะต้องวิเคราะห์ก่อน อาจจะให้เห็นใน time frame ใหญ่นะครับ แล้วค่อยเข้า position ก็ได้นะ แน่นอนว่าการรอรับด้านล่างได้เปรียบ เพราะว่าใกล้อยู่ในช่วงของ Bitcoin Halving นะครับ แล้วเราก็คาดหวังด้วยนะว่าทุกครั้งที่มาเนี่ยจะทำ high ใหม่เสมอนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับว่าโซนของ 50,000 40,000เนี่ยน่าจะไม่ได้เห็นแล้วในช่วงรอบปีนะ ต้องวิเคราะห์กันอีกครั้งนะครับ แต่แน่นอนว่าเราเกาะติดแน่นอนนะ ในส่วนของฝั่ง CME นะครับยังไม่มีการปิด gap อย่างชัดเจนนะครับ แน่นอนว่าฝั่งของ Time Frame Day เนี่ยค่อนข้างที่จะมองเริ่มยาก เราจึงมาวิเคราะห์รายละเอียดลึกลงมาใน Time Frame 4 ชั่วโมง และแน่นอนว่าการมองแบบนี้เราก็จะได้ gap ที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ แน่นอนว่าตอนแรกเราบอกว่าถ้าเกิดว่าหลุดจาก 69,000เนี่ยอาจจะเจอ 66,000 65,000 ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ worst case scenario เลยนะ แต่แน่นอนว่า gap นะครับของ CME เนี่ยเริ่มตั้งแต่ 69,000 จนถึง 68,000นะครับ ปิด gap ตรงนี้สามารถ rebound เป็น scenario สีฟ้าอ่อนนะครับ และถ้าเกิดว่าตลาดนะครับจะไม่ยอมลงมาปิด gap ให้เราล่ะ ก็อาจจะไปทำ high ใหม่ก่อน แล้วค่อยลงมาหลอก ซึ่งจะอยู่ใน gap ของ bear flag นะครับที่เราวิเคราะห์ไว้ตรงนี้นะ เราตีไว้รอเลยนะ แต่แน่นอนว่าผมค่อนข้างที่จะเชื่อมาในทางของฝั่งของสีฟ้านะ scenario สีฟ้า ซึ่ง gap ปกติจะต้องมีการปิดตลอดนะครับ ไม่ว่าจะปิดเต็มหรือไม่เต็มนะ แต่แน่นอนว่าปัจจุบันตรงนี้ยังมี gap ที่ยังต้องปิดอยู่นะ ยังปิดไม่ครบนะ แต่อย่างไรก็ดีมีโอกาสที่ตลาดนะครับ ถ้าเกิดว่าจะปิด gap จริงๆเนี่ยจะเป็น scenario สีม่วง แล้วหลังจากนั้นค่อยขึ้นกลับมา rebound ด้านบนก็ได้นะ แต่ปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าเอาสีฟ้าก่อนปิด gap ตรงเล็กๆเนี่ยเพื่อจะขึ้นไปทำ high ใหม่ และทำ divergence อย่างที่เราวิเคราะห์ไว้นะครับ ซึ่งอาจจะต้องกินเวลาประมาณ 1-3 อาทิตย์นะครับในการเกิดสิ่งที่เราคาดหวังนะ แต่แน่นอนว่าขึ้นเนี่ยมันก็ขึ้นแล้วต้องมีลงแล้วมีย่ออยู่แล้วนะแต่ทีนี้เราหาจุดที่ได้เปรียบนะครับในการเข้า position ดีกว่านะ เพราะว่าในภาพรวมของภาพกว้างเนี่ยเราก็เชื่อว่ายังสามารถไปได้ต่อนั่นเองนะ ในการวิเคราะห์ Option Sentiment ของ Bitcoin ในช่วงของวันศุกร์ที่ 12 ที่จะถึงนี้ เราจะมาวิเคราะห์ตาม Option Block ทำให้เห็นได้ว่าเริ่มมีจุดรับตั้งแต่ตอน 71,000 แล้ว แต่ปัจจุบันราคาเนี่ยมันปิดต่ำกว่านั้น เพราะงั้นคือผมจะไม่ใช้ตัวนี้นะครับ เราจะมาใช้ put sell ที่ไม่ใช่ตัวบล็อกแทนนะครับ เนื่องจากว่าราคาเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกัน ซึ่งตลาดคาดหวังว่าโซน 70,000 71,000เนี่ยจะรับอยู่ แต่เนื่องจากว่าถ้าหากว่ารับไม่อยู่ขึ้นมาเนี่ยโซน 65,000 ของฝั่ง put sell เนี่ยเป็น volume ลำดับ 2 นะครับที่เป็นคำตอบด้วยนะ อันนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้นได้นะครับ หรือจะเป็น 67,000นะครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะ แต่แน่นอนว่า 65,000เนี่ยจะเป็นจุดสุดท้ายนะครับ ที่จริงๆเนี่ยต้องรับให้อยู่แล้วก็ไม่หลุดจากตรงนี้นั่นเอง ซึ่งก็ตรงกับที่เราวิเคราะห์ว่าถ้าเกิดตลาดอยากจะทุ่มลงมาเนี่ยก็มีโอกาสที่ตรงนี้จะเป็นจุดรับและย้ำอีกครั้งหนึ่งและสวยมากๆนะ เพราะว่ามันเคยเป็นจุดที่เคยลงมาแล้ว ถ้าย้ำเกิด Divergence เป็น bull ขึ้นมาไม่ว่าอย่างไรนะครับ ก็สามารถที่จะผลักดันกลับขึ้นมาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ ในฝั่งของการมองขึ้นขึ้นแรงถึงไหนแล้วต้องถูกกดกลับมาอีกรอบนะครับ ก็จะมีราคานะครับตั้งแต่โซนของ 72,000นะครับ 73,000 แล้วก็ 75,000 แต่เนื่องจากว่าฝั่งของ call sell หรือว่าการ long put นะครับเขาได้กำไรนะครับตั้งแต่โซนของ 70,000 71,000 และ 72,000 ไปเรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งเป็น volume block ที่มากด้วยนะครับ เพราะงั้นคือเรามาลองมาดูในฝั่งของ call buy หรือว่าการ long call นะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าฝั่งของ long call ได้กำไรเช่นเดียวกันเนี่ยมีโอกาสที่จะถูกปิด double เนี่ยแล้วเราจะถูก take กำไรนะครับทำให้กราฟโดนกดได้เช่นเดียวกันนะ ก็จะมาโดนหนักๆในช่วงของ 74,000นะครับซึ่งอยู่ในฝั่งของการมอง call buy หรือว่าการ long call ขึ้นไปถึงเมื่อไหร่ได้กำไรทันที ก็คืออยู่ในช่วงของ 74,000 ที่เป็น volume ที่มากที่สุดนะครับรองลงมาคือ 75,000 ซึ่งจะตรงกับฝั่งของ call sell นะที่เป็น volume ลำดับ 4 นะครับ แต่แน่นอนว่า 3 อันดับแรกเนี่ยมาถึงหมดแล้วนะตั้งแต่ 70,000 71,000 72,000 นะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราคาดหวังได้แค่โซนของฝั่ง TP Bull Flag ถ้าดูตาม PA ตามกราฟตอนต้นคลิปนะ ว่าจะไม่ไปไกลเกินกว่านั้นในรอบสัปดาห์นี้นะครับ เท่าที่เรามี Data ตอนนี้นะครับ หากมาลองวิเคราะห์กันในส่วนของ BTC.D นะครับว่าคนยังถือ Bitcoin เยอะอยู่หรือเปล่าเนี่ยก็ไม่ค่อยที่จะแตกต่างกันมากนัก แต่หากว่าเรามาวิเคราะห์รายละเอียดให้ลึกลงมานะครับว่าการเปิด long และเปิด short มี volume ที่ต่างกันมากหรือยังเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าจะเห็นอะไรที่น่าสนใจบางอย่างนะในการมอง BTC ที่เป็น long เนี่ยมีการปิด position นะครับที่ต่อเนื่องนะครับจะเห็นได้ว่ามีการปิด position ต่อเนื่องนะครับในฝั่งของขา long แต่ในขณะเดียวกัน position short เนี่ยมีการพยายามเปิดให้มี volume ผลักดันขึ้นมาค่อนข้างมากนะครับ เพราะงั้นคืออันเนี้ยจะต้องเฝ้าจับตาดูให้ดีนะครับและเช่นเดียวกันว่าเงินในตลาดคริปโตเนี่ยยังไม่ได้หายไปไหนนะ เพราะงั้นคือการลงของราคาเนี่ยเป็นแค่การช่วงชิงจังหวะในการหา position เข้าใหม่นั่นเองนะครับ และในฝั่งของ ethereum นะครับ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเรามีการวิเคราะห์ในโซนของ Option เนี่ยค่อนข้างจะสวยนะ และ PA ที่เรามองต่างจากของ Bitcoin มีแนวโน้มว่าตลาดนะครับยังอยู่ในช่วงแนวรับที่สวยงาม แล้วก็มี potential ที่จะไปได้ไกลกว่านะครับในช่วงของการเติบโตในรอบของ bull run รอบนี้นะจะเห็นได้ว่ารอบที่ผ่านมาเรามองได้สวยแล้วนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยกราฟมีการติดเล็กน้อย เพราะงั้นคือเราต้องเริ่มมาต้องวิเคราะห์ก่อนว่า PA เนี่ยจะถูกย่อกลับมาถึงไหนกันบ้างนะครับ Call Option ในรอบสัปดาห์นี้คือ 3,700 3809 นะครับ แล้วก็ฝั่งของ Put Option อยู่ที่ช่วงของ 3,400 3382 Real Pain อยู่ในช่วงของ 3595 จะเห็นได้ว่าราคาปัจจุบันเนี่ยจะค่อนข้างไม่เหมือน Bitcoin Bitcoin เนี่ยจะห่างมาก อันนี้คือขยับขึ้นมาแทนนะครับ อย่างของ Bitcoin เนี่ยจะขยับขึ้นในส่วนของ Option นะครับ แล้วก็ลงมาในส่วนของ Put แต่อันเนี้ยขยับขึ้นมาทั้งแผง แปลว่าอยากจะทำยก low หรือเปล่ากันแน่นะ จริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่ารอบที่ผ่านมามอง Ethereum เนี่ยได้ชัดมากกว่านะครับ แต่ฝั่งของ Bitcoin เนี่ยก็มี position เพราะงั้นคือรอบนี้เนี่ยผมเห็นว่ามีแรงนะครับ ถ้าเกิดว่า Bitcoin ยังสามารถขึ้นได้อยู่เนี่ย ฝั่งของ altcoin เนี่ยอยากจะไปได้แรงกว่าอยู่ดีนะ เพราะงั้นก็คือให้จับตาดูไว้นะครับ ตรงนี้น่าสนใจ สำหรับในส่วนที่เราวิเคราะห์นะว่าการขึ้นรอบนี้ที่มีฝั่งของ Channel PA ขึ้นมานะครับ จะลงมา retest ในส่วนของ put option นะครับ แล้วอาจจะ rebound มาแตะในส่วนของ real max pain แล้วก็ลงมา test ด้านล่างด้วย แต่ถ้าเกิดว่ามองว่ายังเป็น bullish อยู่ล่ะ bullish อยู่อาจจะเป็น signal สีเหลือง ลงมา test ติด channel เส้น trend line ตรงกลางนะครับ เส้นประตรงกลาง แล้วก็ขึ้นไป test ฝั่งของ call option แล้วก็ลงมา retest ในส่วนของ high ล่าสุด แล้วก็ทะยานขึ้นไปด้านบนนะครับ แน่นอนว่าในส่วนของการมองเนี่ย การขึ้นครั้งที่แล้วนะครับ มีแนวโน้มว่าจาก low และ high ล่าสุดเนี่ย ถ้าต่อเป็น flag เนี่ย เป้าล่าสุดที่ยังสามารถไปได้อยู่คือประมาณช่วงของ 4,250 นะครับ ก็ยังมี gap ให้สามารถวิ่งได้อยู่นะ เพียงแต่ว่าช่วงไหนที่เราจะเข้าไปรับกันแน่ล่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า ตลาดครับ อยากจะให้ Bitcoin ลงมา retest ที่ 65,000 เหมือนเดิมล่ะ หากเป็นเช่นนั้นนะครับ การวิเคราะห์หลาย scenario เพื่อเตรียมรับมือนะครับ จึงไม่สามารถตัดประเด็นที่ scenario สีม่วงจะเกิดขึ้นได้นะครับออกไปนะ เพราะว่าก็สามารถมองได้ทั้งคู่นะครับ คือขึ้นนะได้ เพราะว่าแน่นอนว่าตลาดมันขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าตรงนี้มันใช่จุดสุดท้ายของการขึ้นหรือยัง หรือจริงๆแล้วมันคือตรงกลางนะครับที่ยังสามารถขึ้นได้อยู่อีกหน่อยนึงนะครับ หรือจริงๆตรงนี้จะเป็นจุด turning point ที่จะต้องมาลงมา retest ก่อนนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆแบ่งรับความเสี่ยงไว้ด้วยนั่นเองนะ จึงต้องวิเคราะห์หลายๆแบบไว้นะครับ ในส่วนของ indicator นะครับยังไม่มีตัวไหนที่ต้องกังวลเป็นพิเศษนะครับ แต่แน่นอนว่าอยู่ในฝั่งของโซน overbought เรียบร้อยนะครับใน time frame 4 ชั่วโมงนะ เพราะงั้นก็คือต้องเฝ้าระวังนะครับ และลงมารอรับด้านล่างได้เปรียบกว่านั่นเองนะ ในฝั่งของ ethereum แค่อยากจะบอกไว้ว่าตอนนี้ break trend line นะครับ แต่ว่ากราฟหลักของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเส้นเยอะ เพราะงั้นคือเราเลยยืมของฝั่ง CME มาก่อน แต่ว่าการที่ break เนี่ยส่วนใหญ่ก็ลงมา retest ได้นะ แล้วก็ค่อยกลับขึ้นไปด้านบนก็ไม่แปลกนะครับ ในส่วนของ Option ethereum ในรอบสัปดาห์นี้มีการมองหลากหลายอยู่นะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยถ้าให้เป็น worst case scenario ที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วตั้งออเดอร์ขำๆไว้เนี่ยเกิดได้รับของถูกขึ้นมาจะได้ยิ้มตอนมัน rebound นะครับ ก็อยู่ที่ช่วงของ 3,001 นะโอ้โห อันนี้มันเยอะนะ แต่ว่าคุยกันมาแล้วหลังบ้านว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ เพราะงั้นคือเราลองมาหาตัวต่อมาดีกว่า ก็อาจจะเป็นโซนของ 3,400นะครับ ซึ่ง 3,400 ตรงเนี้ยมี volume ที่ค่อนข้างมากนะครับ แม้ว่าจะไม่ได้เป็นออเดอร์แบบเป็นบล็อกนะ แต่ว่าเป็น volume ที่เป็น put sell หรือการ short put ว่าไม่หลุดจากตรงนี้นั่นเองนะ 3,400เนี่ยก็ค่อนข้างสวยแล้วนะครับ ถ้าดูจาก CME ที่มองเป็น trend line ด้วยเนี่ยก็คือลงมา retest นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ rebound กลับขึ้นไปต่อได้ด้วยนะ ในส่วนของการมองขึ้นขึ้นไปถึงไหนแล้วถูกกดกลับลงมานะครับ แน่นอนว่า 3650 นะครับ เป็น volume แรกนะครับ ในฝั่งของ call sell หรือว่าการ long put นะครับ ที่เป็นบล็อกนะ โดนกดกลับมาเรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่อย่างนั้นล่ะ ก็จะมีในส่วนของ 3,800 และ 3,850 ที่เป็น call buy ที่ยังไปไม่ถึงนะครับ ก็คือการมองว่า long call เนี่ยจะขึ้นไปถึงตรงนั้นในช่วงของก่อนวันศุกร์หรือภายในวันศุกร์นะครับ และจะถูกปิดกลับลงมานะ 3,800 กับ 3850 อันนี้คือยังเป็นส่วนที่ยังสามารถกลับไปขึ้นได้อยู่นั่นเองนะครับ และแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเราจะมาใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับ เพราะว่า 3,800 กับ 3,600 เนี่ยค่อนข้างห่างกันมากนะในราคาปัจจุบันที่ยังวิ่งอยู่ ถ้าเกิดว่าเรามามองที่ไม่ใช่บล็อกล่ะ อะไรที่เป็นค่ากลางที่น่าสนใจนะครับ มาดูฝั่งของ call buy กับ call sell มี volume ที่ใกล้เคียงกันมากๆนะครับ ซึ่งจะไปจบอยู่ในช่วงของราคาที่แท้จริงเนี่ยประมาณ 3750 ซึ่งแปลว่าตั้งแต่ 3750 จนถึง 3850 เป็นช่วงที่เราจะต้องระวังนะครับ แต่แน่นอนถ้าให้ต้องเลือกนะครับ ผมก็จะวิเคราะห์ gap เล็กๆไว้ว่า 3750 ถึง 3,800 เนี่ยเป็นจุดที่เราจะต้องเริ่มตัดสินใจอย่างชัดเจนนะว่าเอาอย่างไรกันแน่ เพราะว่าตรงนี้ผมมองว่าเริ่มตันนะครับ ดูจาก option และข้อมูลที่เรามีในมือนะครับ สำหรับข่าวในรอบสัปดาห์นี้นะครับ เราก็มาขอบคุณน้องหมึกนะครับที่ช่วยดูตารางเศรษฐกิจให้เรานะรอบล่าสุดเราจะต้องมาวิเคราะห์ในช่วงของวันพุธที่ 10 นะครับ ในช่วงของ1ทุ่มครึ่งเวลาไทยนะ ซึ่งมีตัวเลขของ Core Cpi ที่เป็นประกาศนะ วันพฤหัสในช่วงของตีหนึ่งวันที่ 11 มี FOMC meeting นะครับ แล้วก็จะมี Core Ppi ประกาศในช่วงของ1ทุ่มครึ่งของวันที่ 11 ในวันพฤหัสนะครับ แล้วอย่างที่บอกนะครับว่าถ้าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ลงที่แท้จริงนะครับ จะมี Bitcoin Halving ในช่วงของวันที่ 20 ของสัปดาห์หน้าด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูในรอบสัปดาห์นี้ก่อน และเดี๋ยวจะมาเตือนอีกรอบในสัปดาห์ต่อไปว่าจะต้องเฝ้าระวังยังไงต่อนะครับ แค่บอกไว้ก่อนนะ จริงๆเนี่ยมี 2 อันน้องมือเขาฝากมาบอกนะครับว่าเขาเขียน 18 กับ 20เนี่ยเขาไม่แน่ใจ แต่ว่าเหมือนล่าสุดเนี่ยเขาไปหาข้อมูลมาแล้วว่าจะเป็นช่วงวันที่ 20 นะครับที่อาจจะเกิดขึ้น แต่แน่นอนว่าน้องหมึกเขาทำสัญลักษณ์ไว้ด้วยนะครับว่ามีโอกาสที่สีชมพูเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้นะ อาจจะเป็นจังหวะย่อให้เราได้ซื้อนั่นเองนะ ซึ่งหากเรามาลองวิเคราะห์รายละเอียดนะครับ ซึ่งลึกลงมาในส่วนของการประกาศของตัวเลขนะครับ ว่าจะมีผลอย่างไรกันแน่นะ มันจะแดงจริงไหมชมพูจริงหรือเปล่าในวันนะ ก็จะต้องมาดูนะครับว่า previous ของครั้งที่แล้วเนี่ยวิเคราะห์ไว้นะครับว่าจะเป็น 3.8 ล่าสุดเนี่ยจะเป็น 3.7 นะ และแน่นอนว่าปัจจุบันนะครับ มักจะเป็นตัวเขียวเปิดมาตลอดนะ ล่าสุดเนี่ยจะต้องดูว่าตลาดจะสามารถ rebound ได้หรือเปล่า เพราะว่าการประกาศของ CPI นะครับ ก็จะส่งผลกับเราโดยตรง ซึ่งเนื่องจากว่าการ forecast ของครั้งล่าสุดนะครับ มีแนวโน้มว่าจะลดลงจาก 3.8 เป็น 3.7 และต้องรอการประกาศก่อนนะ แต่แน่นอนว่ามันจะส่งผลกับเรา ถ้าเกิดว่า CPI น้อยลงนะครับ แปลว่าอัตราเงินเฟ้อนั้นน้อยลงด้วยเช่นเดียวกัน และก็จะชะลอการขึ้นของอัตราดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในกลไกของการควบคุมทางเศรษฐกิจและการเงินนะครับ ก็จะส่งผลดีกับเราถ้าเกิดว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยยังชะลออยู่นั่นเองนะ ซึ่งแปลว่าถ้าตัวเลขน้อยตามที่เราคาดจริงนะครับ มีโอกาสที่เราจะได้ rebound จากตรงนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่ามันยังเป็น 3.8 อยู่ล่ะ ก็มีโอกาสนะครับที่เราจะโดนกดกลับลงมานะครับ เนื่องจากว่า เป็นการยืนยันว่าเงินเฟ้อเนี่ยยังคงที่นะครับ และถ้าเกิดว่ามันเป็นตัวเขียวเมื่อไหร่เนี่ยก็มีแนวโน้มว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยจะสูงขึ้นทำให้ทางภาครัฐนะครับอาจจะต้องใช้เครื่องมือนะครับ เช่นอาการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเพื่อควบคุมเงินเฟ้อไว้นั่นเองนะ แต่แน่นอนว่าถ้ามันน้อยลงแปลว่าดีนะครับ ก็ถ้าเข้าใจง่ายๆนะ น้อยลงดีกับเรา เงินเฟ้อชะลอตัวไม่ต้องรีบขึ้นดอกเบี้ยนั่นเองครับ และหากพูดถึงการวิเคราะห์ CPI เนี่ย PPI ก็จะต้องตามมาติดๆนะครับ เนื่องจากว่าเป็นวันติดกันนะครับ แน่นอนว่าใช้การวิเคราะห์เดียวกันนะ forecast ต่ำลง ถ้าเกิดว่าต่ำลงจริงนะครับ ผู้ผลิตผลิตน้อยลง ผู้บริโภคก็ใช้จ่ายน้อยลงด้วยนะครับ และทำให้เรามีโอกาสที่จะได้rebound และตลาดยังไปต่อได้เนื่องจากว่ายังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั่นเองนะ และแน่นอนนะครับสำหรับช่วงสุดท้ายถ้าเกิดใครฟังมาทั้งคลิปแล้วยังไม่ค่อยเข้าใจนะว่ามันพูดอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย ก็มาดูช่วงท้ายนะครับ ก็ยังสามารถที่ใช้ให้ประกอบการตัดสินใจของท่านได้อยู่นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าการวิเคราะห์ pivot point ในรอบสัปดาห์นี้นะครับ แตะในช่วงของโซนแดงแค่ 2 โซนเท่านั้นนะครับ ซึ่งโซนแรกนะครับก็จะอยู่ใน pivot point resistance ที่1ครับ อยู่ในช่วงของ 73619 ครับ หรือประมาณว่าไม่เกิน 74,000 นั่นเองนะครับ แต่แน่นอนว่าถ้าเกิดทะลุขึ้นมาจนถึง TP bull flag ที่ผมวิเคราะห์ไว้ตอนต้นคลิปนะครับว่าจะต้องการทำ high ใหม่นะครับ เพื่อจะทำ divergence นะครับ ก็อาจจะมาเป็น 75571 นะครับ ซึ่งก็แปลว่าอยู่ในช่วงของ 75,000 แต่ไม่ถึง 76,000 นั่นเองนะครับ ก็จะแตะอยู่ในโซน 2 โซนนี้นะ แต่ถ้าเกิด bullish จะจัดเลยล่ะ ตลาดมันมีการผลักดันนะครับ โอ้โห CPI PPI เนี่ยประกาศน้อยลงกว่าที่คิดนะครับ ส่งผลให้ไม่มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนื่องจากอัตราเงินเฟ้อเนี่ยไม่มากขึ้นนะครับ ก็อาจจะ bullish จัดๆนะครับไปจนถึง 78,000 เลยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมคิดว่ายังไม่เกิดขึ้นนะครับ เพราะงั้นก็คือเราต้องวิเคราะห์ในส่วนของ 2 โซนไว้ก่อนนะ แต่แน่นอนถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ตกรถ เพราะว่าเป็นรอในโซนสีเขียวนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ Pivot Point Support แรกครับอยู่ในช่วงของ 68,636 ซึ่งแปลว่าก็คือช่วงของ 69,000 นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลงให้มันต่ำกว่านั้นล่ะ ก็จะมาเจอในโซนของการ retracement นะครับ ในฝั่งของ Fibonacci นะ ตั้งแต่ 67,000 65,000 766 หรือประมาณ 66,000 และโซนที่น่าสนใจเป็น pivot point ที่ 2 ที่เป็น support นะครับ หรือ 65607 นะครับ ซึ่งก็คือไม่หลุดเกินกว่า 65,000 นั่นเองนะ แต่แน่นอนอะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้าเกิดว่าตลาดเกิดเปลี่ยนแปลงนะครับ CPI ประกาศตัวเลขอยากจะทำร้ายจิตใจเราเหลือเกินนะ ก็อาจจะลงมาโซนด้านล่างที่เป็น support หนักๆเลยไปตั้งออเดอร์หลับตารอไว้เลยนะครับ ก็คือ 63,654 หรือประมาณ 64,000 นั่นเองนะ ผมมองว่าอันนี้ถ้าจะมาจริงๆมันต้องเป็นเข็มนะ เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยลงมานะครับยังไม่หลุดกว่า 65,000 เลยนะ เพราะงั้นคือผมเลยให้เป็น Pivot Point Support และ Resistance อย่างละ 2 ระดับนะครับ ที่จะให้เพื่อนๆเริ่มเทรดในสัปดาห์นี้เพื่อแบ่งรับความเสี่ยงนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับข้อมูลข่าวสารที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านล่างนี้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในโอกาสถัดไปของเรา และยังไงพบกันในรายการคริปโตอัปเดตด้วยผมเต้ในช่อง srisiam ในสัปดาห์ต่อไปนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ ทำไมอ่ะเนี่ยกราฟมัน
ใช่ ลงมาขนาดเนี้ยต้องมีคนไม่กล้ารับบ้างแหละ
เราคือหนึ่งในนั้นหรือเปล่า
ไม่เราจะรับค่ะ
เราจะรับเลยเหรอโอ้โห โอ้โห อันนี้มันอยู่ 34.6 นะแล้วไงเราลงมานี่คือยังไงนะโซ2 คืออยู่ตรงนี้เลยเหรอ
รับ ใช่
หมายถึงว่าแบบวิญญาณเราอย่างงี้อยู่ตรงนี้หรือยังไง
<laughs> รับขึ้นมา 80ได้ขายแน่
รับตรงนี้แล้วขาย80เลยเหรอครับจาน
ใช่ค่ะ
โอ้
ไม่มีระหว่างทาง
ไม่มีระหว่างทางด้วยอาจารย์ โอ้โหนี่มันยิ่งกว่า M150 อีกนะเนี่ยเกินร้อยเกินร้อย
ตรงนี้แหละ
เหรอนี่คือเรารอตรงนี้เลยเหรอ
ใช่
ซื้อมาจากข้างบนนี่เราก็ใช้ไม่ได้ดิเราก็ต้องขายป่ะเนี่ย
ถูกต้องเพราะว่าเราคิดออกอยู่เหรียญเดียวค่ะตอนนี้
ถ้าอาจารย์พูดอย่างนี้นี่เรารับแท่งแดงนี่เราพลาดนะเนี่ยเราพลาดนะเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ก็รับช็อตไง
อ๋อ โอเคอาจารย์สุดยอดอาจารย์โอ้เฉียบเฉียบยังไปได้อยู่อาจารย์เยี่ยมเยี่ยม
ลูน
รู้นะฮะอาจารย์ คนละทรงไหมเนี่ยอาจารย์นี่มันไม่เหมือนอันนั้นนะไม่เหมือน INJ นะ
ไม่ไม่ไม่อยากให้มองเหรียญนี้ไว้
แล้วพอมองเสร็จผมต้องทำอะไร
สรุปทำมาทำโลเดิมปะเนี่ย
ทำโลเดิมเลยเหรอ
ลงมาแล้วมา บ้วยปะ
ไม่หรอกคงไม่กลับมาที่3หรอกพูดเกินไป
มันเคยลงมาหนึ่งค่ะ
<laughs> อุ้ย
เคยบอกว่าอยากได้ INJ 1.5พอมา 1.5ไม่กล้ารับพอลงไปหนึ่งสรุปสุดท้ายต้องมารับที่
เอา
1.5เหมือนเดิม
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเอานะชีวิตมันก็อย่างนี้แหละไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่รอบนี้แหละอย่างน้อยก็รับตอนขาขึ้นนะไม่ต้องขาไก่หน้าผากระหว่างทาง
รู้ได้ไงว่ามันจะขึ้นมัน
เฮ้ยจานก็เมื่อกี้จานบอกผมอยู่ว่ามันจะขึ้นเมื่อกี้จานพูดอยู่
ถึงว่าก็หมายถึงว่าไม่ได้ถือยาวขนาดนั้นไงเพราะว่าปีนี้มันอาจจะแบบหมดบูลลิชแล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
หมดเร็วจังเลยรอบนี้ฮาวิ่งมันสั้นจัง
แล้วก็แบบว่าไปรอซื้อเหรียญอีก2 ปีอะแล้วก็ไปซื้อเหรียญอะไรนะพวกมีมนะอย่าไปซื้อเหรียญดี
เอาดีดีไม่เอาแล้วนะรอบนี้คือเอามีมล้วนนะ
ๆกดใจแค่2 ปี
ล่ะโอ้โหจากพันจะกลายเป็น50,000เหมือนที่จานทำใช่ไหมครับ
<laughs> พอได้ละ
สุดจัดเลยครับ